สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรถกระบะคันใหม่นั่นเองนะเพื่อนๆที่มีราคาแพงมากๆนะครับผมก็คือเจ้า fireboltasp นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นรถที่มาขายในร้านซอเทอร์นะครับเป็นรถใหม่สำหรับวันนี้นะครับผมคันนี้นะครับผมมีต้นแบบมาจากเจ้า Ford SVT Lightning นั่นเองนะเพื่อนๆโอ้เป็นรถที่พี่ไบรอันนะครับผมเคยใช้ใน Fast ภาคแรกนั่นเองเนี่ย โคตรเท่นะครับผมหลายๆคนก็ยังรอคอยนะครับ ผมแต่งไปแล้วนะครับผมแต่งไปแล้วนะครับโอ้โหเซียนมากอยากมันเท่มากอะมันหลงไหลนะครับผมอยากแต่งมากๆนะครับมาเดี๋ยวผมพามาดูของแต่งกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมคันนี้เป็นคาร์ออฟโรดนะอันนี้ผิดคาดผมนะเสียงเนี่ยเมื่อกี้ผมเอาไปออกไปขับมาเนี่ยแม่งเสียงเหมือนออฟเหมือนแบบพวก muscle car นะครับเหมือนไม่ใช่ออฟโรดนะฮะ ของแต่งไม่ทั้งหมด 23 ชิ้นนะครับผม armor นะครับผมไม่ได้ใส่นะครับเบรกนะครับผมใส่ไปอันสุดท้ายนะครับ bumper นะครับผมนี่นะฮะผมก็ใส่ไปอันแรกนะครับ bumper หลังนะครับผมก็ใส่เป็นอันแรกนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะแชสซีนะครับผมตรงข้างหลังนี้นะผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะผมให้มันเป็นกระบะโล่งๆนะครับ engine ใส่ไปที่เลเวล4นะครับท่อนะฮะใส่ไปท่อคู่แบบนี้นะครับผมใครอยากแต่งแบบไหนก็แต่งได้นะครับผมเห็นไหมแต่งได้หลากหลายนะแต่งได้หลากหลายนะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้านะฮะกระจังหน้าก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมก็ใส่เป็นของเดิมนะครับ hood นะครับใส่เป็นอันที่7ครับ21นะครับ แล้วก็ไฟนะครับผมใส่เป็นแบบผมเอาไปแต่งเพิ่มในอารีนาไอเนี่ยเพื่อนๆใน LS มานะครับแต่งให้เป็นสีฟ้าหน่อยนะฮะ แล้วก็แต่นะครับผมไม่ได้แต่งนะแล้วก็สีนะครับผมใส่เป็นแบบลายของ Los Santos Custom เลยนะครับผมลายก็ประมาณนี้นะครับผมใครอยากแต่งตามก็ประมาณนี้ลายก็จะมีประมาณนี้เลย11ลายนะครับไม่เยอะมากไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรจากรถนะครับ กระจกนะครับผมเลือกเป็นอันที่2นะครับแล้วก็ ป้ายทะเบียนนะครับผมใส่เป็นไอ้แบบขาวๆธรรมดานะจริงๆตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะแต่ว่าขาวๆว่ามันดูเฟี้ยวกว่านะครับ สีนะผมใส่เป็นสีครูนี่นะมันเป็นสีแดงนะครับแล้วก็สเกิร์ตข้างนะครับผมไม่ได้ใส่นะมันเป็นแบบคือมันไม่ได้เปลี่ยนตรงสเกิร์ตนี้นะมันแบบมันเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบเหมือนที่เหยียบอะไรเงี้ยผมไม่เอานะผมอยากให้มาดูซิ่งๆอย่างนี้สปอยเลอร์นะครับผมก็ไม่ได้ใส่นะครับใครที่ชอบสปอยเลอร์ก็สามารถใส่กันได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับไอ้สรุปอย่างเงี้ย เนี่ยผมไม่ได้ใส่นะครับใครชอบก็ใส่ไป แล้วก็ suspension ครับผมใส่อันสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็เกียร์ผมแน่นอนครับต้องใส่นะแล้วก็เทอร์โบนะครับแล้วก็ล้อนะครับผมใส่เป็นของ Street นะครับผมมันคล้ายกับล้อเดิมนะครับล้อเดิมเนี่ยมันจะไม่ค่อยต่างมากเดี๋ยวดูผมกดล้อเดิมให้ดู นี่ล้อเดิมเป็นอย่างนี้นะครับผมใส่เป็นล้อนี้นะครับผม Street มันจะลึกกว่าเดิมเห็นไหมครับอันนี้มันจะลึกประมาณนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูล้อเดิมนะครับ ปุ๊บเห็นไหม ดูล้อนะครับดูล้อนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูจำนี้นะปุ๊บเห็นไหมล้อมันเข้าไปลึกกว่าเดิมนะครับผมก็เลยเลือกเป็นล้อนี้มานะครับคล้ายกับล้อเดิมเพราะมันสวยอยู่แล้วนะ แล้วก็ ขอบเนี่ย ไอ้ตรงแม็กเนี่ยสีขาวนะครับแล้วก็หน้ายางไม่ใส่นะครับผมยางกันกระสุนนะครับตอนแรกไม่ใส่นะใส่ก็ได้นะครับผมใส่ยางกระสุนไปนะครับแล้วก็ควันนะผมใส่เป็นควันดำนะดูไปเลยนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยผมไม่ได้ใส่นะครับผมมาใสๆอย่างนี้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ ใครอยากแต่งตามก็ตามนี้เนี่ยครับไปแต่งตามกันได้นะสวยมากผมว่าคันนี้ไม่เป็นกระบะที่ไม่สวยเลยนะครับผมไปเดี๋ยวไปซิ่งกัน โอ้เป็นไงครับโอ้โหเสียงเบิ้ลนี่แม่งแบบโคตรลั่นนะครับเหมือน มัสคาเดี๋ยวฟังเสียงสตาร์ท โอ้ยเนี่ยมัสคาชัดๆนะครับ ลองดูดิว่ามันยกได้ป่าวะมันเหมือนมัสคา โอ้ยกไม่ได้นะครับ <laughs> ถ้าเป็นขามัสคาที่มันเลยนะเพื่อนๆยกล้อได้นะ อุ้ยมันขับโคตรดีนะครับเมื่อกี้ผมเอาไปขับมาแล้วล่ะมันขับโคตรดีครับผมบอกเลยนะนี่เป็นกระบะแบบ เฮ้ยผมว่ามันแบบมันไม่ได้พุ่งเหมือนแบบคาราคาร่า4x4อะเพื่อนๆแบบไม่ได้พุ่งมากในช่วงรอบต้นอะแต่ผมคิดว่ารอบกลางกับรอบปลายเขาทำได้ดีมากนะครับดีกว่าคาราคาร่านะตอนผมขับแต่คาราคาร่ามันจะดีช่วงแบบ ขับง่ายนะมันดูเบาอะรถมันดูเบาแล้วก็ออกตัวไวตามฉบับออฟโรดนะครับแต่ว่าผมว่าในช่วงรอบกลางกับรอบปลายเนี่ยผมว่าคันนี้แม่งดีว่ะนะครับคันนี้แม่งดูดีนะฮะแล้วชนไปแล้วเมื่อกี้ แม่งโคตรดีนะครับ แม่งเท่ด้วยแล้วแถมเสียงมันแบบเป็น V8 นะครับผมชอบมากเลยนะผมว่าคันนี้แม่งแจ๋วครับ คันนี้แม่งเอาไปขับเล่นโคตรดีครับผมแนะนำเลยนะแต่ว่าผมว่าราคา1.8 ล้านนะ ถ้าคุณซื้อมาเพราะว่า ไม่ได้ชอบจริงๆเนี่ยคุณไม่ได้กะว่าซื้อมาขับเล่นๆอย่างเงี้ยตังค์คุณไม่ได้เหลือเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าไปหาทำนะครับเพราะว่าใช่รถมัน performance ดีนะผมบอกตรงๆนะมัน performance แบบสมราคาเลยนะครับแต่ว่า ผมว่าแม่งแบบ1.8 ล้านนะครับผมมองว่ายังเฉยๆเอาแล้วผมนะผมยังเฉยๆกับเขานะครับถ้าเราเน้นที่คุณภาพของรถแบบให้มันคุ้มกับราคานะครับ สำหรับผมคือกลางๆนะครับไม่ได้แบบว่าคุ้มมากแล้วก็ไม่ได้ถึงกับขั้นแย่เพราะว่ารถมันดีจริงๆนะครับปกติเนี่ยกระบะที่เข้ามาในเกมเนี่ยซึ่งผมสังเกตนะมันก็ไม่ได้ดีมากนะแบบ เน้นขายความเป็นออฟโรดมากกว่านะครับผมเน้นชุดแต่งเยอะๆอะไรเงี้ยไปแบบแนวๆแบบออฟโรดแบบลุยขึ้นเขาอย่างเงี้ยแต่คันนี้ดูแปลกไปนะครับผมคันนี้แบบ เดิมๆคือโคตรซิ่งนะครับผมเดิมๆไม่ดูแบบโคตรซิ่งนะครับผมอันนี้ผมโคตรแนะนำเลยนะ ถ้าใครที่อยากลองรถก่อนจริงๆมันจะมีภารกิจของ FIB File นะครับมันจะเป็นแบบ ไอเนี้ยมันเป็นภารกิจในภารกิจใหม่นะเพื่อนๆใน Garment Factory นะครับมันก็จะมีรถคันนี้ให้ลองก่อนด้วยนะให้ลองขับเลยนะครับตั้งแต่คันนี้ยังไม่มาเลยนะมันมีภารกิจแล้วนะครับก็อยากให้ไปลองเล่นกันดูก่อนได้ให้ลองมันจะมีรถคันนี้ให้ลองขับด้วยนะครับโคตรดีนะตอนแรกผมลองขับไอตอนนั้นไปแล้วแม่งก็ว่าดีแล้วนะอันนี้ผมแต่งเองแล้วแม่งดีว่ะนะครับผมบอกเลยว่าแม่งดีนะครับเดี๋ยวต้องลองไป test กับกระบะคันอื่นๆว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับผมไปครับโอเคครับผมหลังจากที่ผมเอามาทดสอบนะครับผมรถที่ผมใช้ทดสอบในวันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะมีเจ้า Hot Ring Everon นะครับแล้วก็จะมีเจ้า Deep Yosemite นั่นเองนะเพื่อนๆแล้วก็จะมี v e l e n e r HKR นะครับผมที่ลดราคาด้วยนั่นเองนะหลังจากที่ผมลองมานะครับ ผมรู้สึกว่าแค่ความเร็วเท่านั้นนะเพื่อนๆที่ผมสู้เจ้า Hot Ring Avalon ไม่ได้เจ้ากระบะซิ่งนะครับที่มา เป็นรถ NASCAR นะครับผมแต่จริงๆคันนั้นนะมันไม่ใช่คาร์ออฟโรดพูดตรงๆนะ คือมันไม่ใช่คาร์ออฟโรดครับที่มันแรงกว่าคันนี้ผมมองว่ามันน่าจะเป็นที่คาร์อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่อง performance ผมยังให้คันนี้อยู่ดีกว่านิดๆนะผมว่ามีแต้มต่อทางด้านการperformance รถเขาดีกว่านิดๆนะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆดูคลิปนะครับจะเห็นว่าเวลาตอนที่วัดทางตรงเนี่ยผมแพ้นะครับผมแต่ว่า มันห่างกันพอสมควรผมบอกก่อนนะมันห่างกันพอสมควรนะครับตอนต้นเนี่ยผมทำได้ดีกว่าเพราะว่าด้วยสไตล์ของรถออฟโรดนะครับจะออกตัวค่อนข้างดีรอบกลางได้นะครับแต่พอเริ่มเข้ารอบกลางหรือรอบปลายขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มโดนนะครับเพราะว่าเจ้ากระบะไอ้ Ford Lightning คันนี้มันมีแค่4เกียร์นะเพื่อนๆผมบอกก่อนนะไอ้กระบะเนี่ยมันมีแค่4เกียร์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ดูแล้วนะเพื่อนๆก็น่าจะสู้ไม่ได้นะเพื่อนๆนะแบบถ้าเราจะวัดกันแค่ทางตรงอะไรแบบนี้ผมว่าไม่ได้แต่ถ้าวัดในสนามผมว่ามีโอกาสลุ้นอยู่แต่ว่าคันนี้มันแข่งกันในสนามไม่ได้นะครับเพราะว่ามันคนละคลาสไอ้ Hot Ring Avalon เนี่ยมันเป็นคลาสสปอร์ตนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆที่ผมคิดว่ามันสู้ไม่ได้นะครับผมน่าจะเป็นด้วยเรื่องน้ำหนักด้วยอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าทำเวลาในสนามอันนี้ผมกล้าพูดเลยนะถ้าทำเวลาในสนามเนี่ยผมคิดว่า ไอ้เจ้า Firebolt ASP เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านะครับผมต่อให้ top speed น้อยกว่านะครับน้อยกว่าค่อนข้างจะเยอะนะบอกก่อนนะครับแล้วก็เกียร์เขาเนี่ยมีแค่4เกียร์นะครับผมน้ำหนักเนี่ยถ้าเทียบกันเนี่ยเพื่อนๆน้ำหนักเนี่ยของเจ้า Firebolt ASP จะหนักมากๆนะครับจะอยู่ที่ 2,120 กิโลกรัมนั่นเองนะเพื่อนๆแต่เจ้า Hot Ring Avalon เนี่ยจะอยู่ที่ 1,565 กิโลกรัมนั่นเองนะครับก็จะน้อยกว่าประมาณ600กว่ากิโลเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าเราทั้งคู่เนี่ยเหมือนกันหนึ่งอย่างนะก็คือต่อให้คันนี้จะเป็นออฟโรดนะครับแต่เจ้ากระบะเนี่ยจะเป็นตัว RWD นะครับผมหรือว่าขับหลังนั่นเองนะแต่เจ้า Avalon เนี่ยก็จะเป็น RWD เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นขับหลังทั้งคู่แต่แค่เกียร์เนี่ยเจ้า Avalon เนี่ยจะมีทั้งหมด6เกียร์นะครับแต่ส่วน Firebolt ASP เนี่ยก็จะมี4เกียร์นะครับแล้วก็ top speed เนี่ยอันนี้ผมจะบอก top speed เลยนะเพื่อนๆ top speed ของเจ้า Firebolt ASP เนี่ยเพื่อนๆจะอยู่ที่ 89.79 ไมล์ต่อชั่วโมงนะเพื่อนๆหรือถ้าตีเป็นกิโลเมตรก็จะอยู่ที่ 144.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเพื่อนๆนะแต่เจ้า Hot Ring Avalon เนี่ยตอนเดิมๆนะครับจะอยู่ที่ 100.32 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับหรือ 161.45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับก็เห็นเลยนะว่าเยอะกว่าพอสมควรนะครับถ้าหลังแต่งนะครับอันนี้คือหลังแต่งมาแล้วนะเพื่อนๆหลังแต่งมาแล้วเนี่ยถ้าเอาตามยืนยันจากไฟล์เกมเลยเนี่ยจะอยู่ที่ 113.5 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับเจ้า Firebolt ASP นะถ้าตีเป็นกิโลเมตรอยู่ที่ประมาณ 182.66 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเพื่อนแต่ส่วนเจ้า Hot Ring Avalon หลังแต่งแล้วนะจะอยู่ที่ 125.75 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่ากิโลเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ 202.37 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมก็จะต่างกันพอสมควรนะครับผมสังเกตได้เลยนะหลังแต่งเนี่ยคือ Avalon จะยิ่งแรงมหาศาลเลยนะครับในช่วงรอบทางตรงเนี่ยไม่มีทางเลยนะครับผมที่เจ้า Firebolt ASP จะสู้ได้นะครับในรอบปลายนะแต่ผมคิดนะอันนี้ต้องให้ทุกคนไปลองกันเองในสนามนะครับผมคิดว่าเจ้า Firebolt น่าจะทำได้ดีกว่าถ้าในสนามนะครับผมแบบเป็นสนามแข่งอะไรเงี้ยที่แบบเป็นมีการเลี้ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสนามส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีแต่ทางตรงอยู่แล้วนะครับผมก็จะมีการเลี้ยวบ้างอะไรอย่างนี้ถ้าคุณเลือกไปแข่งผมแนะนำว่าจะเป็นเจ้า Firebolt ASP นะครับแต่ถ้าคุณเล่น free mode คุณเน้นแค่ความแรงผมแนะนำว่า Hot Ring Avalon แต่ว่ามันไม่ใช่ออฟโรดนะผมบอกก่อนนะ Hot Ring Avalon มันเป็นคลาสสปอร์ตนะครับแต่ว่าไอ้ Firebolt ASP เนี่ยมันเป็นคาร์ดไอเนี่ยเพื่อนๆมันเป็นออฟโรดนะครับมันไม่แปลกไงที่มันจะสู้ไม่ได้เอาพูดตรงๆอ่ะมันเอาถ้าในความเป็นจริงอ่ะมันเปรียบเทียบไม่ได้แต่ที่ผมพยายามเอาสองคันนี้มาเทียบกันเพราะว่าราคามันใกล้เคียงกันนะครับ Firebolt ASP เนี่ยจะขายอยู่ที่ 1,894,500 นั่นเองนะเพื่อนๆแต่ส่วนเจ้า Hot Ring Avalon จะขายอยู่ที่ 1,790,000 ครับเท่ากับว่ามันถูกกว่า100,000นะครับผมอันนี้เพื่อนๆลองไปชั่งใจดูเองว่าเราอยากได้คันไหนนะครับผมสำหรับ2คันนี้นะราคาต่างกัน100,000แล้วก็คนละคลาสด้วยแต่อยู่ร้าน Southern เหมือนกันนะเพื่อนก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะผมสำหรับเจ้า Hot Ring Avalon แล้วก็ Firebolt ASP นะครับการรีวิวก็น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับเจ้า Firebolt ASP นะครับหลังจากผมขับมานะผมบอกเลยว่านี่คือ the best นะสำหรับผมนะนี่คือ the best ของกระบะนะครับผมอันนี้ในความคิดส่วนตัวนะครับแต่ถามว่าอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเลยว่าคุ้มค่าขนาดนั้นไหมผมบอกเลยว่าถ้าราคาระดับ1.8 ล้านแล้วได้แค่นี้นะผมบอกเลยนะว่าผมก็ยังเฉยๆแต่ไม่แปลกนะเพื่อนๆเพราะบางทีเขาอาจจะขายรูปทรงขายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ขายข้อดีของมันก็ได้นะครับผมหรือว่าเขาคงมองว่าเงินในช่วงหลังมันเฟ้อแล้วเขาก็เลยตั้งราคามันให้มันเวอร์ๆไปเลยนะครับแต่ผมมองว่า1.8 ล้านถ้าเป็นผมถ้าเป็นช่วงที่ผมเริ่มเล่นใหม่ผมมองว่าผมไม่ซื้อนะครับถ้าผมเงินไม่เหลือนะผมจะไม่ซื้อแต่ถ้าผมเงินเหลือผมแน่นอนผมซื้อนะครับ ก็อยู่ที่โจทย์ของเพื่อนๆแล้วว่าชอบหรือเปล่าถ้าเราชอบผมบอกเลยว่าอย่างไรก็คุ้มค่านะครับผมสุดท้ายนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเองแล้วล่ะว่าชอบไม่ชอบนะครับผมเพราะว่าผมได้บอกข้อมูลแล้วว่ามันอะไรยังไงนะครับผม performance เขาอะไรเขาก็ลองไปลองขับกันดูนะครับผมอย่างน้อยๆเพื่อนๆถ้ามีการ Factory หรือธุรกิจใหม่เนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปเล่นภารกิจของมันดูแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้สัมผัสคันนี้ไงเพราะเขาจะให้ลองขับเจ้าคันนี้ด้วยนะครับก็ลองขับดูว่าเราถูกใจไหมถ้าไม่ชอบก็ปล่อยมันไปก็แค่นั้นนะครับผมแต่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปซื้อกันนะเพื่อนๆก็เจ๋งมากๆสำหรับคันนี้นะครับผมโอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย